ไปดูเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับที่ศาลปกครองอุบลราชธานีครับได้ออกนั่งพิจารณาคดีครั้งแรกเรียกว่าเป็นคดีดำหมายเลขสเสือ2/2555นะครับกรณีนายทองคับมาดาสิทธิ์กับพวก185คนครับได้ฟ้องร้องกกพ.ก็คือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกับพวกรวม7คน ว่าได้ออกกระทำโดยมิชอบเพราะว่ากกพ.เนี่ยไปออก อนุญาตให้โรงไฟฟ้าชีวมวลของบริษัทบัวสมหมายไบโอแก๊ส
เจ้าเก่าอีกแล้ว
เจ้าเก่านี่นะฮะก็คืออีกยืดยาวนะฮะการต่อสู้นี่ครับ
ครับ ครับ
ก็มีตัวแทนชาวบ้าน5หมู่บ้าน50กว่าคนตำบลท่าช้างและตำบลบุ่งแมลงอำเภอสว่างวีระวงศ์มาร่วมฟัง รายงานกระบวนการพิจารณาครั้งแรกนะครับ
อืม
ก็ไม่มีอะไรฮะครั้งนี้ก็คือมาคุยให้ฟัง
ครับ
ครับ
ผู้ถูกฟ้องเป็นยังไงผู้ฟ้องเป็นยังไงนะครับก็คือ
อืม
ผู้ฟ้องร้องนี่เป็นราษฎร
อืม
นะครับเสร็จแล้วเขาก็จะมาสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวลก็มาทำมาขุดที่มาทำอะไรต่างๆเนี่ยครับก็ทำให้ชาวบ้านนี้ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ไม่อยากจะได้อะพูดง่ายๆนะครับ
ครับ
ไม่อยากจะได้แต่ว่ากกพ.ได้มีมติเห็นชอบให้ใบอนุญาตฮะของโรงงานผลิตไฟฟ้าแก่บริษัทบัวสมหมายนะครับทางฝ่ายชาวบ้านไม่พอใจนะครับก็เลยฟ้องร้องกกพ.ว่า ทำการโดยไม่ชอบนะครับ
ครับ
กกพ.เองก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยทำตามกระบวนการกฎหมายแล้ว
ครับผม
สถานที่ตั้งก็ไม่ขัดกับกฎหมาย
อืม
ที่ตั้งก็อยู่ในที่เหมาะสมไม่ได้อยู่ใกล้ชุมชนไม่มีหมู่บ้านจัดสรรห่างจากวัดห่างจากบ้านห่างจากโรงเรียน100
ครับ อืม
เมตรแล้วก็การขุดบ่อของบริษัทบัวสมหมายก็ไม่มีการละเมิดต่อชุมชน
อืม
นะครับคราวนี้ก็เลยแจ้งต่อศาลศาลก็จะนัดพิจารณาอีกครั้งปลายเดือนกันยายนนะครับ
ครับ
นางสาวสดใสสางโศกนะครับให้ความเห็นว่าเห็นชัดว่าตุลาการผู้แถลงคดีก็คือที่บอกว่า ขอให้ศาลยกฟ้อง
ฮะ
แต่ยังไม่ยกฟ้องนะต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับ
อีกฝั่งหนึ่งบอกขอให้ศาลยกฟ้องคุณสดใสก็โอ้แบบนี้ก็คือไม่ได้ดูว่าจริงๆแล้วเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรเนี่ยเชิงประจักษ์หลายอย่างเลยทั้งการขุดบ่อน้ำขนาดใหญ่ส่งผลกระทบกับชาวบ้านประสบภัยแล้ง
อืม
นะฮะแล้วก็ไม่ได้ดูที่101เหรอเนี่ยที่เคยออกข่าวนี่นะครับ
ครับ
อำเภอเมืองสุวรรณภูมิได้รับผลกระทบทั้งเรื่องฝุ่นเรื่องน้ำเสียเรื่องอะไรต่างๆที่เขาทำมาแล้วนี่เขาก็มีผลกระทบมากมายครับ นางสุกัญญาเวลุวนารักษ์นะครับซึ่งก็เป็นชาวบ้านท่านนั้นก็น้ำตาไหลเลยครับบอกรู้สึกเสียใจที่อ่านแถลงข่าวให้ยกฟ้องนะครับชาวบ้านกับตัวเองเนี่ยร่วมกันต่อสู้มาเป็น6ปีแล้วฮะ
อืม ครับ
ต้องไปหาอบต.ต้องไปหาในอำเภอไปหาผู้ว่าไปหาใครต่อใครเรียกร้องต่อรัฐบาลมาขอความเป็นธรรม
อืม
เจอปัญหาเรื่องน้ำไม่พอในการใช้ทำเกษตรอยู่มาก็50กว่าปีนี้ไม่เคยมีน้ำขาดไม่เคยเลยพอเขาเริ่มมาทำแค่นั้นเองนะฮะ
ครับ
น้ำก็ขาดแล้วนี่น้ำตาไหลซึมเลยนะครับ
อืม
บัวสมหมายมาขุดบ่อขนาดน้ำขนาดใหญ่เนี่ย3ปีที่ผ่านมาชาวบ้านน้ำไม่พอทำนา
ครับผม
ครับ
นะครับเอาก็ต้องมีการพิจารณาข้อเท็จจริงต่อไปเอาย่อๆแล้วกันนะครับเวลามีจำกัดนะครับ
เรียกว่าน้ำขาดแต่ว่าน้ำตาน้ำขาดแต่น้ำตาท่วมนะฮะ
ใช่ครับ